อิงฟ้าและแฟนๆร่วมใจกันอวยพรวันเกิดให้กับชาล็อตออสติน แรงจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ ชาล็อตออสติน รองอันดับ ห้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ ปี สองพันยี่สิบสอง คู่จิ้นของอิงฟ้าวรหะ ฉลองวันเกิดในวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ทำเอาแฟนๆติดแฮชแท็กในทวิตเตอร์กับแฮชแท็ก Happy twenty-four Year Charlotte Day ไปแล้วและต้องบอกว่าแฮปปี้รับไว้ ยี่สิบสี่ ปี ปังทั้งปีไปเลย กลายเป็นนางงามที่มีกระแสคู่จิ้นเยอะมากๆเลยทีเดียวสำหรับอิงฟ้าและชาล็อต และแน่นอนว่าพอถึงวันคล้ายวันเกิดของสาวชาล็อต แฟนๆร่วมใจกันอวยพรวันเกิดผ่านแฮชแท็กกับแฮชแท็ก Happy twenty-four Year Charlotte Day จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียว นอกจากนี้ร่วมยินดีและต้องบอกว่านางงามคนนี้ฮอตอย่างมาก มีงานทุกวัน และยังมีซีรีส์ที่กำลังจะถ่ายทำกับสาวอิงฟ้าอีกด้วย ให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ เรียกว่าเป็นคู่จิ้นที่ฮอต และมีแฟนคลับเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว วันพิเศษครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีของชาล็อตทำเอาทวิตเตอร์ฮอตมากมาย ในการมอบคำอวยพรดีๆ มีแต่คนรักบอกเลยว่าปีนี้ ปีของชาล็อตจริงๆ รวมไปถึงของสาวอิงฟ้าก็ร่วมอวยพร น้องสาวสุดที่รักได้น่ารักและสดใสมากๆเลย โดยสาวอิงฟ้าเนี่ยได้โพสต์ผ่าน ไอ จี Story เป็นรูปคู่ ซึ่งก็ได้เขียนคำอวยพรไว้ว่า Happy Birthday My Charlotte มีความสุขในทุกๆวัน สวยๆ ปังๆ และเป็นคนเก่งแบบนี้ตลอดไป จะเฝ้ามองดูความสำเร็จ และเป็นกำลังใจให้หนูในทุกเรื่อง ทุกย่างก้าวของความสำเร็จ มักจะทำให้เราเหน็ดเหนื่อยบ้างในบางครั้ง แต่จะทำให้หนูเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแกร่งขึ้น โตขึ้นอีกปีแล้วนะ น้องสาวคนเก่งของพี่ อยู่ข้างๆค่ะเสมอนะ love love และสาวชาล็อตเนี่ยก็ได้แชร์ ไอ จี Story ของสาวอิงฟ้าเนี่ยไปขึ้นบน ไอ จี ของตัวเองอีกด้วยพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่าขอบคุณมากฮะ จะไม่ตาหมูบานแล้วเวลาเข้าฉากจะได้ไม่ขำหนู งานนี้เนี่ยก็มีแฟนๆเนี่ยเข้ามาอวยพรกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่น มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นรอยยิ้มให้พวกเราไปแบบนี้นานๆ ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะคนรักหนูเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ยี่สิบสี่ ขวบแล้วนะคนเก่ง แต่ก็ยังเป็นเด็กน้อยในสายตามีอยู่ดี ค่อยๆเติบโตไปด้วยกันนะคะ จะอยู่ support อยู่ข้างหลังหนูนะ ขอบคุณที่เกิดมาให้พวกเราได้รักสุขสันต์วันเกิดมีความสุขมากๆนะ ไอ้เจ้าความรัก งานนี้บอกว่าสาวอิงฟ้าเนี่ยก็ได้อวยพรวันเกิดสาวชาล็อตแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ งานนี้เนี่ยทำเอาแฟนๆเนี่ยถึงกับติดแฮชแท็ก Happy Birthday สาวชาล็อตกันเลยทีเดียวจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียวค่ะ งานนี้ต้องบอกว่าสาวชาล็อตเนี่ยได้รับคำอวยพรเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยเนื่องจากปีนี้เป็นปีของเธอสองคนเลยทีเดียวค่ะ งานนี้ก็ต้องบอกว่าปังมากๆเลยทีเดียวค่ะ ยังไงถ้าเพจมาดามเม้าท์นะคะ ก็ขอร่วมแสดงความยินดีที่อายุตอนนี้เนี่ยครบ ยี่สิบสี่ ปีแล้วด้วยค่ะ หวังว่าเราจะเห็นผลงานมากมายในอนาคตนะคะ หวังว่างานจะปังๆเฮงๆรวยๆค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็เป็นกำลังใจให้กับสาวอิงฟ้าและชาล็อตมากๆค่ะ ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ